เนี่ยมีคอนโซลกลางให้พักแขนวางแก้วได้นะครับผมบอกเลยว่าเอาไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับรถไซส์นี้ราคาประมาณ 200,000 กว่าบาทเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะป้ายนะครับผมให้เลยแถมเลยนะครับ9876นะครับผมเนี่ยแถมป้ายไปเลยนะครับเครื่องเบนซินเนาะเนี่ยเครื่องได้ยินเสียงเครื่องไหมครับทุกคน เดิมเงียบมากนะครับผมบอกเลยว่าเครื่องเดิมนะครับผม สวัสดีครับมาพบกับเซลกาฟิลนะครับผมดีออโต้ยูสคานะครับ by สยามนิสสันอุบลนะครับผมวันนี้ฟิลพาไปชมนะครับรถระดับผู้บริหารนะครับผมไซส์ XL นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆเดิมรถบ้านแน่นอนนะครับคันนี้ผมบอกเลยเดี๋ยวสำหรับวันนี้ไปดูเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะเจ้าคันนี้นะครับผมเป็น Honda Accord 2.0e ปี 2008 นะครับ Gen 8 เนาะคันนี้ได้สีขาวมุกเดิมโรงงานเลยนะครับผมกระจังหน้าของเขาเลยสวยๆหล่อๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับคันนี้นะผมเซอร์ไพรส์เลยป้ายนะครับผมให้เลยแถมเลยนะครับ9876นะครับผมเนี่ยแถมป้ายไปเลยนะไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นฮาโลเจนนะครับผมไฟหน้าขนาดใหญ่เนาะสวยๆอย่างนี้เลยมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะให้ไปอย่างนี้เลยนะครับหล่อๆเลยล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ17นะครับคันนี้ดิสเบรก4ล้อนะกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับพับเก็บไฟฟ้าเรียบร้อยเนาะ นะ มือจับเป็นโครเมียมนะตัวนี้ แล้วก็จะมีคิ้ว ตัวนี้ครับตัดโครเมียมนะครับเพื่อมีมิติระดับ ผู้บริหารเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับภายในนะครับผมตัวนี้เป็นภายใน two-tone เนาะเบาะหนังสีเบจนะครับคอนโซลหน้าเป็นสีดำนะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยเนาะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับพับ ไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับพวงมาลัยแบบ multifunction มาพร้อมกับระบบ cruise control นะหน้าจอนะครับ TFT ให้เรียบร้อยนะครับตัวนั้นเนาะมาพร้อมระบบแอร์ออโต้ด้วยเกียร์ออโต้เรียบร้อยนะคันนี้ นะด้านหลังของเขาเนี่ยมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับผมนี่เย็นสบายเลยนะแล้วก็ยังมีคอนโซลกลางให้ด้วยเรียบร้อยเนาะคันนี้เนี่ยสวยๆอย่างนี้เลยนะมาดูรอบคันของเขานะครับผมด้านท้ายของเขาเนี่ยบอกเลยไฟเดิมนะครับผมเนี่ยเดิมๆเลยนะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์4จุดแล้วก็ท่อคู่ด้วยนะตัวนี้ตัวท็อปเลยหล่อๆอย่างนี้เลยไล่ฝ้าหลังให้เรียบร้อยนะนี่ VIP เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีมากๆเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวไปดูภายในว่าคันนี้เลขไมล์น้อยแค่ไหนแล้วก็สวยเดิมแค่ไหนไปดูนะครับ มาอยู่ที่ภายในตัวรถของน้อง Accord คันนี้แล้วนะครับภายในเนี่ย สะอาดนะครับสวยเลยนะครับผมระดับผู้บริหารเลยเนาะเนี่ยพวงมาลัยนะครับจะชับมือด้วยนะครับผมตัวนี้กระจกไฟฟ้ารอบคันเรียบร้อยเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 36,000 กิโลเท่านั้น คันนี้เข้าเช็คศูนย์ระยะตลอดนะครับผมบอกเลยนะครับแอร์ออโต้เนาะคันนี้แอร์แยกซ้ายขวาได้ด้วยนะเนี่ยใครหนาวใครอะไรเนาะนะครับต่อ FM AM ได้ CD ได้ AUX ได้เลยนะเกียร์ของเขาก็จะมีหลาย step เนาะนะครับเกียร์ D เดินหน้า D3 2 1 นะครับผมขึ้นเขานะครับลงเขานี่ ส่วนกลางนะครับมี power outlet ให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับผมที่เก็บสัมภาระเนาะ ไฟส่อง อ่านหนังสือเนาะที่เก็บแว่นอะไรต่างๆก็สามารถมีให้เลยนะครับผมคันนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังว่านั่งสะดวกสบายแค่ไหนนะครับเจ้า Accord คันนี้นะครับผมไปดูกันครับ อ่ะมาอยู่ที่ด้านหลัง Accord คันนี้แล้วนะครับผมบอกเลยว่านั่งสะดวกสบายมากมีไฟด้วยข้างหลังนะครับผมตัวนี้ก็จะมีแอร์ด้านหลังด้วยเนาะเนี่ยมีคอนโซลกลางให้พักแขนวางแก้วได้นะครับผมบอกเลยว่าเอาไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับรถไซส์นี้ราคาประมาณ 200,000 กว่าบาทเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะได้รถลำดับเดียวด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูโครงสร้างหลักกันว่าคันเดิมแค่ไหนนะครับไปดูกันครับ มาดูกันว่าคันนี้โครงสร้างเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ครับโครงสร้างหลักของเขาเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆเลยเนาะนี่มี scuff plate แถมให้ด้วยคันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับไปดูเสาบีกันบ้างนะดูไปช้าๆเลยเนาะหรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับสะดวกมาดูรถที่เต็นท์เราก็สามารถมาดูได้นะครับตัวจริงเนาะเม็ดเดิมๆนะด้านท้ายกันบ้างนะครับนี่ด้านท้ายด้านหลังนะครับเดิมๆนะครับผม มีสีถลอกนิดหน่อยนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเก็บให้นะนี่นะครับเดิมๆเลยด้านท้ายนี่ไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับไม่มีขี้สนิมเลยนี่เดิมๆโรงงานเลยนะครับผมนี่นะครับนี่ยางคันนี้ยังไม่ใช้เลยเนาะใหม่ๆเลยนะครับได้ล้อแม็กด้วย นะครับมาดูฝั่งนี้บ้าง อ้าวนี่แกะยากมากเลยนะครับเดิมๆบอกเลย เนี่ยเดิมๆเลย เรารับประกันนะครับโครงสร้างหลักให้ 100% นะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผมรับประกันจากศูนย์ Nissan อุบลของเราเลยนะครับผมใครสนใจก็สามารถมาดูรถตัวจริงได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันว่าสวยแค่ไหนไปดูกันครับ อ่ะไปดูห้องเครื่องกันนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับเครื่องเบนซินเนาะเนี่ยเครื่องได้ยินเสียงเครื่องไหมครับทุกคน เดิมเงียบมากนะครับผมบอกเลยว่าเครื่องเดิมนะครับผม scuff plate ยังอยู่นะครับมีเสาค้ำโช้คให้ด้วยนะตัวนี้นะนี่พวกมอกอะไรยังอยู่ครบหมดมีตัวกันความร้อนให้ด้วยนะครับมีกันความร้อนให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับใครสนใจก็สามารถเข้ามาแวะเวียนดูรถได้นะครับตัวจริงเนาะ ไปฟังราคากันดีกว่านะครับราคาเจ้า Honda Accord 2.0e ปี 2008 Gen 8 นะคันนี้ป้ายแดงล้านกว่านะวันนี้ฟิลไม่ขายฟิลขายราคา 259,000 บาทเอาไปเลยราคานี้ไม่มีบวก VAT นะถูกมากๆเลยนะครับผมใครอยู่ที่อุบลก็สามารถแวะเวียนเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับผมหรือว่ามาดูผ่านออนไลน์ของเราก็ได้ต่างจังหวัดเรามีส่งฟรีนะครับบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่เลยเนาะ ก่อนออกไปเราฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้นะเช็คระบบไฟต่างๆให้124รายการเลยสำหรับเดือนนี้นะครับผมฟิลแถมไปเลยนะครับผมล่มของ Nissan นะครับ30 ปีมูลค่า 1,200 บาทเนาะเดี๋ยวโชว์ขึ้นหน้านี้เลย ปิ้ง สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวขึ้นลิงก์หน้าช่องให้นะครับผมวันนี้ฟิวก็ฝากเบอร์โทรด้วยเนาะถ้าใครสนใจก็สามารถโทรหาฟิวได้เลยโดยตรงเนาะ 0630917379 นะเซลฟิวยินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงปรึกษาฟรีเลยนะ ออกได้ทุกอาชีพแล้วกันเนาะใครสนใจคันนี้ก็รีบมาจับมาจองกันได้นะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยน้อง Accord คันนี้เนาะหล่อๆอย่างนี้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดี
D Auto.